แม่เธอมันเลิศเกิน
นี่ไงไปเรียกแม่มาสิ
เรียกแม่มาเร็ว
ใช่ถามแม่ถามแม่ บอกแม่ตื่นยัง ถามแม่บอกแม่ตื่นยัง
เอาแม่มา
ถามนี่
แม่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 งานรับปริญญาด็อกเตอร์ขวัญร้องไห้โหนี่
แต่ว่าแม่มางานเชียร์บอล
เออ
งง
รอเล่นไปเลยเรามา
เอายังเอายังไง
ได้
ไปไหม
เอามึงเอาก่อนเลยเรื่องรางวัลก่อนเลย
แล้ว บริจาคเดี๋ยวค่อยบอกบริจาคเกี่ยวกับเรื่องการศึกษา
อะไรอ่ะ อ่าไปเลย
ไปไหม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
สามสองหนึ่ง ยิ่งใหญ่อลังการมากแล้วก็ตื่นเต้นและดีใจกับพี่ๆทุกๆคนนะคะที่ได้รับทั้งเงินรางวัลเงินสดหกล้านบาทด้วยแล้วก็อันนี้ยังไม่รวมกับที่แจกทองแจกต่างๆนานาคือทองหนักมาก ก็อยากจะเป็นผู้โชคดีในนั้นมาก ปีหน้าเรา ก็จัดโดนส่งมาลุ้นไหมล่ะ ก็อยากจะส่งอยากจะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเราลุ้นเอาว่าใครได้รับแล้วเราอาจจะไปหน้าบ้านเขา ว่า ก็แสดงความยินดีกับผู้โชคดีทุกท่านนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนที่ได้รับเงินรางวัลไปแล้วก็ขอให้เอาเงินนี้ไปคูณ
เออ
ตามบวกเอาเป็นห้าเท่าหกเท่า
อาข่าวข่าวหรือว่าคุณน้อยใจคุณแม่ว่าไม่ได้ไปงานรับปริญญาด็อกเตอร์คุณ
ไม่ได้น้อยใจ ไม่ได้น้อยใจเลยแม่เก็บหมด
เจ็บปวดก้น
ไม่ได้น้อยใจเลยหนูสบายพอที่หาเรื่อง
อ่ะ อ๋อ
เนี่ยเนี่ยพาแม่มา congratulation
อ่ะคุณแม่อ่ะคุณแม่
แม่อย่าไปเชื่อเขามาดิ
คุณแม่ ยังไงทำไมทำไมวันนั้นไม่ยอมไป
แม่ไม่ยอมแม่ไม่ยอมไปรับปริญญา
รับปริญญาด็อกเตอร์ลูก
แม่ยังไม่ตื่น
แม่เออแม่ไม่ตื่นนะทำไม
แม่ไม่
ไม่แม่ไม่ค่อย
ไม่จริงแม่ขวัญบอกขวัญ
นี่ไง พา พาแม่มา
แม่บอกเขาไปเลยว่าแม่ง่วงแม่แก่แล้ว
บอกว่าแม่ แม่นอนเปิดแอร์ฉ่ำ
เออ
แล้วก็ไม่ตื่น
แม่เดินใกล้ไปหน่อยแม่
เป็นไงแม่วันนั้นเป็นมัน
ชี้แจงหน่อยแม่
ภูมิใจไหมภูมิใจไหม
ภูมิใจไหมในตัวลูกคนนี้
ด็อกเตอร์อุษามณ
ดรอุตสามณีเนี่ย
ี
แต่แต่ภูมิใจคือเขาขยันนะ ขยันอดทน แล้วก็มีความตั้งใจ
เออ
แม่แม่หอมกอดลูกยังโชว์หน่อยโชว์หน่อย
อวยอวยพรออกสื่อ
กอดหน่อยกอดหน่อย
ใส่รองเท้าสูง
เลยแม่ เออ
ขอตาหน่อย
เออ
แม่
แม่นี่กะจะซื้อต้มหูให้เขา
โอ้ย
ทำไมต้องก้มหัวแม่
ซื้อ หมดเยอะไหมแม่
แม่ขยับมาหน่อยเดี๋ยว
ซื้อตุ้มหูหมดหมดไปเยอะไหม
ทวงทวงเอาไว้
แล้ว
นี่ไงห่วงไว้แม่กลัวโดนแม่กลัวว่าลูกจะโดนหลอก
อ๋อ
แต่คนที่โดนหลอกง่ายที่สุด
คือ
แล้วค่ะ
อ่ะแม่ภูมิใจขนาดไหนกับลูกสาวที่เป็นด็อกเตอร์ขนาดนี้แล้วจริงๆแล้วเนี่ยเขาทำเขาทำเพื่อเราด้วยนะแม่คนหนึ่ง
เออ พูดถึงปริญญาเนี้ยนะมันก็สูงสุดแล้วนะสำหรับครอบครัวเราแต่เขาทำได้แม่ก็ภูมิใจ
ใช่แม่ อืม
จะได้เอามาเสริมในเรื่องทำมาหากินของเขาด้วย
เป็นไงวันนี้แม่ได้มาอวยพรเราต่อหน้าสื่อแล้วนะ
เออ
คือแม่ไม่ได้มาหาหนู
เออ
แม่มาหาพี่หยีมาหาพี่หมูมาหาพี่เอ๋
อ๋อ ไม่ได้มาหาหนูเหรอ
มา
ไม่ได้มาหาหนูค่ะ
มาสวัสดีพี่หยี
เอามาสวัสดี
มาสวัสดีพี่จูเนียร์เออเดี๋ยว
แต่ก็ได้
ต้องเลือก
เออแต่ก็ได้อวยพรแล้วไง
เออ
ใช่คือคือหนูจะบอกว่าเราอวยพรหรือว่าคุณแม่เลี้ยง
พอเลย
ฉลองให้เราตั้งแต่ตอนที่หนูจบเล่มแล้วใช่แล้วก็พอวันที่เรารับปริญญาค่ะขวัญก็เลยคิดว่าเราให้คุณแม่อยู่ที่บ้านดีกว่าเพราะว่าเราไปที่นู่นอากาศก็ร้อน
กลัวเขาเหนื่อ
ลำบากแม
ใช่แล้วคุณ
ย
่
แม่เขาก็แบบเหมือนอายุน้อย
ก็อยู่หน่อย
ใช่ก็ให้เขานอนสบายๆเพราะว่าชุดปริญญาก็อยู่ที่เราหนูก็เมื่อวานนี้เริ่มแล้วก็คือ
เออ เออ
แต่เมื่อวานผมก็ทำงานนะพอว่างแป๊บนึงแล้วก็ถ่ายรูปกับคุณพ่อแล้วเดี๋ยวเราค่อยจับคุณแม่แต่งตัว
เอ
อ๋อแล้วถ่าย
แล้วเราก็ถ่ายรูป
อ
กัน
กับคุณแม่ที่บ้านนี่สบายๆเลยไม่ต้องเดือดร้อน
เออ
ดีไหมคะดีไหมแม่
เออ
เหงื่อไม่ออก
ดีไหม
นะดี
อ๋อจะได้ไม่แบบไม่ร้อน
แม่แม่บอกว่าอยากอยากจะแบบใช้ตำรวจเขาบอกว่าอยากเป็นห่วงเขาอยู่ใช่ไหมแม่คือยังยังห่วงอะไรลูกคนนี้อยู่ไหม
อันนี้มันคือเรื่องปกตินะแม่ลูกมันต้องห่วงกันขนาดลูกแต่งงานมาแล้วดูไอ้แหวนแหวนน้องแหวนนะเห็นไหมพ่อแม่เขาโอ้โห
เออ
ยัง
แล้วยังห่วงอยู่ไหม
ครับ
นะ
ยังห่วงอยู่ไหม
ยังห่วงอยู่ไหมเป็นด็อกเตอร์แล้วนะแม่
ห่วงแล้วห่วง
ห่วงแล้ว
ให้มีแฟนได้บ้างยังเนี่ย
เออมีแฟนได้ยังแม่
นะ
ให้มีแฟนได้บ้างหรือยัง
มีแฟน
อยากจะให้มี
อุ้ย
เร็วๆ
เอาแล้ว
ต้องมีคนที่เขาดูแลกันได้อย่างเงี้ย
อ่า
เราจะได้ห่วงน้อยลง
โอ้
แล้วมีบ้างยังเนี่ยเรา
แม่ไฟเขียวแล้ว ยังไงดีว่าไม่มีแฟนได้แล้วนะเอา
ก็ต้นแบบหนูเป็นคุณพ่อมันก็ยากหน่อยอะค่ะ
โอ้โห
นะ แต่ไม่มีให้ได้เลยว่าไง
ขวัญเหรอ
ไม่เริ่มเริ่มโตไงเริ่มเริ่มคิดเยอะแล้ว
อ๋อ
แต่จากเมื่อก่อนไม่ค่อยได้คิด
เอ๊ะเหมือนโดน
เออ
ว้าย
ใครผ่านเข้ามาก็
อุ้ย ผู้ชายที่จะมาเป็นลูกเขยแม่เอ้ย
เป็นเพื่อนก่อนเป็น
ไปยังไง
ต้องเป็นยังไงผู้ชายที่ต้องมาแบบว่าเป็นผ่านด่านคุณแม่ต้องเป็นยังไงแม่
เพื่อน
แม่แม่เดินหน้ามาครับ
ได้แบบแม่ได้แบบไหนอ่ะ
แม่เดินหน้านิดนึง แม่เดินได้เลยนะ
อ่ะผู้ชาย
อยู่อยู่ที่ตัวเขาด้วยลูก
อ่า
คือคุณแม่ไม่ได้ห้ามแล้วค่ะเหมือนอย่างที่คุณแม่บอกว่าอยากให้เรามีครอบครัว
ก็เรียก
ครับ
เพราะว่าเราก็อายุเยอะใช่ไหมแต่ว่า ตัวขวัญเราก็รู้สึกว่าปัจจุบันสังคมหรือว่าคนมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องเลือกอะถ้าเกิดว่าเรามีครอบครัวเราก็อยากมีให้มันดีใช่ไหมถ้าเกิดว่าเรามีแล้วเราเราไม่ไว้ใจเขาหรือเขาจะนำเราไม่ได้เราก็อยู่คนเดียวดีกว่าเพราะว่าทุกวันนี้เราโตมาเราอยู่ทุกวันนี้ได้ก็เพราะว่าสองขาของเรา
อ่า
เห็นบอกว่าสเปคของพี่ขวัญคือแบบเหมือนต้องเหมือนคุณพ่อเท่านั้นถึงจะยอมเปิดใจ
อะไรนะคะ
เหมือนต้องผู้ชายที่เข้ามาต้องเหมือนคุณพ่อ
เหมือนพ่อเท่านั้น
อะไรบ้างอะไรบ้างยุ่ง
เท่านั้น
ไม่ไม่ต้องเหมือนคุณพ่อหรอกเพราะว่าถ้าเหมือนคุณพ่อน่าจะยาก
อ่า
เอาแค่ครึ่งหนึ่งของ
list list มาหน่อย list มาหน่อยสามข้อ
สองอ่ะสองข้ออ่ะ
อ่ะสองสามข้ออ่ะ
สามข้ออ่ะ
อายุ
นี่
อายุเยอะ
อายุน้องๆ
อายุ เหรอแม่
ไม่อยู่ที่เขา
แม่แฟนหนูไม่ใช่แฟนแม่
อยู่ที่เขาให้เขาดูแลกันได้
เอาอยู่ที่เขาเอ่ออ่ะสองข้ออ่ะ
อ่ะ อ่ะคือสองข้ออีกสองข้อมีอะไรบ้าง
หนูเหรอคะ
ต้องเป็นคนดีไหมดี
เออหนูสิ
คุณพ่อหนูเป็นคนซื่อสัตย์
เออ
ซื่อสัตย์ทั้งกับครอบครัวแล้วก็ซื่อสัตย์ทั้งกับนาย
เออ
ซื่อสัตย์กับอาชีพเพราะฉะนั้นคนที่มาอยู่กับขวัญอ่ะต้องเป็นคนที่ซื่อสัตย์และที่สำคัญหล่อด้วย
อุ้ย
อ่า
เพราะว่าว่าไม่ได้พ่อเราเป็นคนหล่อ
เออ
เออหล่อจริงไหมแม่ หล่อจริง
เออก่อน
แฟนเราแฟนเราหล่อจริงไหม
ก็ดูได้อะ ก็ดูได้
โอเค
เออ
โอเคเอาประมาณนี้ได้แล้ว
ชอบ โอเคไหม
โอเคค่
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ะ
เดี๋ยวก่อนหนูฝากหน่อยได้ไหมว่า
เกือบมา
ได้ดิ
คือตอนนี้หนูเรียนจบปริญญาเอกใช่ไหมคะแล้วก็หนูคิดแคมเปญหนึ่งว่าอย่างตอนนี้ขวัญอยากจะช่วยน้องๆทุกคนที่ด้อยโอกาสหรือว่าต้องการที่จะ
เออ
support เรื่องการศึกษาขวัญก็เลยคิดแคมเปญหนึ่งกับซูซี่ก็คือตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงสามสิบเอ็ดมกรานะคะขวัญจะเอายอด
เออ
ยอดใน สามบาทในทุกยอดหนูจะร่วมบริจาคให้กับมูลนิธิกองทุนการศึกษาเพื่อการพัฒนา
อ่า
อี ดีเอฟ Thailand ก็ ขอให้ทุกคนขอจะเชิญพี่ทุกคนมาอีกทีหนึ่งวันที่สามสิบเอ็ดตุลาด้วยว่าเป็นยอดเท่าไหร่แล้วก็มันจะไม่ใช่แค่แค่เงินขวัญคนเดียวแต่ว่าเป็นเงินของทุกคนที่ support ซูซี่แล้วก็ support ตัวขวัญ ด้วย
สาธุนะ
เก่งมากสาธุ
สาธุสาธุ
เพราะว่าเราอะขวัญคิดว่าเหมือนขวัญโตขึ้นมาได้อะเรานอกจากต้นทุนเวลาใช่ไหมมันก็มีต้นทุนเรื่องอย่างบางคนมันก็จะแบบมีดราม่าว่าขวัญเรียนจบจ่ายเงินก็ใช่เรียนจบไม่จ่ายเงินไม่ได้เพราะฉะนั้นขวัญก็เลยเอาเอาโอกาสตรงนี้มาต่อยอดที่จะทำให้ชีวิตวิกฤตของน้องๆหลายๆคนจะกลายเป็นวิกฤตที่น้อยลงโดยที่ขวัญนี่แหละจะเป็นคน support น้องๆเอง
เลิศ
เออเก่งมากโอเค
เอฝากไว้ด้วย
ต้องเป็นผู้ให้บ้าง
ฝากด้วยค่ะ
ได้ถ่ายคุณแม่หน่อยอ่ะแม่แม่ขวัญก่อน แม่
เชิญค่ะ
อ่ะ อินเสิร์ตค่ะก็อ่ะ
แจกแม่ดีมาก
อ่ะก็เอาเพลงเลยก่อน
แม่อยู่นี่ก็ได้แม่อยู่บน
อ่ะโอเค
เออ
ไอ้หนูไอ้หนูไอ้หนูหลบแป๊บนึงอ่ะขวัญขวัญ
ได้กัน
ขวัญกับแม่ก็ใกล้ชิดกันหน่อยกล้องนี้
อ่ะกอดกันกอดกัน
สวยมากสวยมากแม่หอมลูกสาวทีนึงสิหอมลูกสาวทีนึงโอ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหอีกรูปนึงอีกรูปนึงโอ้โหโอ้โหรักกันหน่อยโอ้โห
อ่ะกล้องนี้ต่อนะคะกล้องนี้ต่อนะคะอ่ะหนึ่งสองสามคุณแม่เข้าใจตาหน่อยค่ะ
ชื่อชื่ออะไรเหรอ
ออฟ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 
เอาคุณแม่เขากล้องนี้หน่อยนะ
มันแกล้งแม่เหรอ
กล้องนี้ก่อนนะหนึ่งสองสาม
ไม่จะได้
เออชอบแกแม่
จะได้จำ
แม่แม่แม่
จะได้จำไว้
อ่ะกล้องนี้กล้องนี้ก่อนนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
แม่น่ารักจัง
ออฟออฟตัว entertain
อ่ะกล้องนี้หน่อยนะกล้องนี้นะหนึ่งสองสามโอ
กล้องนี้หน่อยนะคะแม่แม่พี่ขวัญนี้นะคะคุณแม่ค่ะคุณแม่ขวัญค่ะแม่ขยับนิดนึงมันติดไมค์แม่แม่
ขวัญเยอะ
ขวัญวิดีโอวิดีโอ
ความรู้สึกผิดไงว่าแบบว่าเราเป็นคนผิด